ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ ยาตานุยายีจะภวาหิมานวะ จงเดินตามที่พ่อดำเนินไปแล้ว
การพัฒนาประเทศจำเป็นต้องทำตามลำดับขั้น ต้องสร้างพื้นฐานคือ ความพอมีพอกินพอใช้ของประชาชนส่วนใหญ่เป็นเบื้องต้นก่อน โดยใช้วิธีการและใช้อุปกรณ์ที่ประหยัดแต่ถูกต้องตามหลักวิชา เมื่อได้พื้นฐานมั่นคง พร้อมพอควรปฏิบัติได้แล้ว จึงค่อยสร้างค่อยเสริม ความเจริญและฐานะเศรษฐกิจขั้นที่สูงขึ้นโดยลำดับต่อไป พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สำนึกพระการุณคุณเลิศล้ำ ทศพิธราชธรรม นำไทยผอง ประโยชน์สุขทุกเขตคาม ตามคันลอง ชาติเรืองรองยิ่งยง ธำรงไทย รอยพระบาทยาตราทั่วสารทิศ พระนิรมิตสุขสงบศพสมัย พระกฤษดาธิการยิ่งยศปรากฏไกล ปวงชาวไทยภักดีมั่น นิรันดร